สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้ามื้อนี้ เอ่อคืนนี้จ้ะพี่น้อง คืนของวันที่สิบแปดต่อวันที่สิบเก้านะจ๊ะ เอ่อคุณแม่ลูก มาเข้าห้องน้ำนะจ๊ะพี่น้อง บังเอิญงัวคุณแม่ จะออกลูกจ้ะพี่น้อง ออกกับที่มาออกกลางคืนพี่น้องเอ้ยลองดูนะ มาตั้งแต่หกทุ่มครึ่งพี่น้อง คุณแม่ยังบ่ได้นอนเลยจ้ะพี่น้องนี่ ยังนอนบ่ได้ หลับสนิทอยู่ น้ำคร่ำแตกแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำคร่ำแตกแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องน้ำคร่ำเพิ่นแตกแล้วจ้ะ ภาษาอีสานก็เอิ้นพกเหี่ยวนะจ๊ะพี่น้องนะ ภาษาไทยก็เอิ้นน้ำคลำจ้ะพี่น้องน้ำคลำออกมาแล้วจ้ะ เพราะว่าแม่นี่เพิ่นเป็นงัวแม่เก่าจ้ะพี่น้องเพิ่นเคยลูกมาได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ ออกซะอีลาออกซะออกง่ายๆแล้วลูกเด้อ ตอนที่ทำการคลอดคุณแม่ก็ได้ไปเว้าแม่เจ้าธรณีนะจ้ะพี่น้อง ตำรวจเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะจ้ะพี่น้องเนาะให้เพิ่นคุ้มครอง เพิ่นปกปักรักษาให้เพิ่นออกง่ายๆจ้ะพี่น้อง แต่ก็จ้ะพี่น้อง มันออกมาแล้วเอาไปไก่แม่ให้ด้วยแม่สิ มันเลี้ย ถึงเลย มันมันตัวพ่อเตะคนบาดนี่ เอาเอา โอ้ลูกกู ตัวมันเลี้ยซะ เอาเช็ดเอาอันนั้นอีก โอ้ จกมันใจก็ออก ยุดมาก็ได้ โอ้ ยังเง่าขันหลาน อาปิโต เอาดังมันบอกว่ามันเรียเลยเอาเกียร์มาใส่เนาะ นี่แล้วหน้าหมาก็ได้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวมันนี่มันเรีย เว้ยยานท้อง ตัวใหญ่ปั่นเป็นคึกเลย อืมจะบักถึกเนาะเออโอ้
นี่หรือเปล่า
นี่ ตัวนี้ อ่าตัวนี้คักบาด
ไม่ได้ที่จับขาอยู่คือกันแนว
อืม
น้ำจาก
อืม
อย่างแต่ว่าแม่
ก็เป็นน้ำดังนะผ่าก็สะอาดแต่เถอะ ไม่ขี้ดิน โอ้ จับกั้นมาได้เนาะ น้ำไหลออกจาก ว่าจะกินตัวแม่ว่าแม่นเลย อยากขึ้นไปถึงเลยลูก ถึกจอยโอ้ยน้ำมันจะตุดถึกแท้เนาะคือประมาณที่กระเจ้าแท้เนาะ บัดอีนั่นออกบัดสิบักเทิกอีกบัดนี้ อืม เอาหมาก็ได้บักตุ้ย โอ้ ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ลูกสมหลอด หน้าเงาเงาตัวนี้ อืม อืม เงาเงา อยากลุกแล้วบ่นะ โอ้สีเข้มจ้ะ เอ้ยเช็ดไอ้ เที่ยงออกจากข้างมัน เรียกลูกเรียก เรื่อยหนาวอย่างนั้น มันเรียกกินเลย อยากลุกแล้ว หายใจบ่ออก อืม เรียกบ่ถึงบ่ลูกเรียกบ่ถึงบ่ อยากลุกแล้ว อืม อยากลุกแล้ว โอ้ยหนามันเนาะ กัดตัวบักตู้บัด
มันโบ
อืม น้องบักตู้
มันโบ มันโบ
โอ้ยของแท้เลยบ่ในนาเนี่ยว่าไง อืม อืมอยากลุกแล้วบัดอืมอืมอืมลุกแล้ว ลุกแล้วอยากลุกแล้ว อืมบักหลาคืออยากลุกแล้วลูกพูดน่ะพูดน่ะโอ้อยากลุกแล้วบัดนี้ห่วยห่วยห่วย อืม แม่เรียกกันลูกแม่เรียกขางสิกัน อันเสียงหายหายหาย โอ้ เออ อืม น้ำเขาดัง น้ำเมือกน้ำไข่เขาดัง ลุกลุกลุกแล้วโอ้ เออเอาสั้นแล้วเนี่ย แม่เรียกทางนั้นนะ ออกตัวละ โอ้ออกอยู่ดิออกอยู่ น้ำไหลออกดังอยู่ โอ้จะลุกแล้วบักลาจะยืนเลยคนนี้ อืมโอ้ น้ำไหลออกดังนี่ นะ อืม สะอาด โอ้ยจะมันมันแต่ตุกตุกเว้ย นี่แต่บักเถิกบานวุ่นวายกันมันยังระบาด อย่างเดียว โอ้ยหนาวที่หนาวเหือเด็กมาหนาวหนาว น้ำมันกินกันนะไม่เห็น อืมน้ำเบิดคุ อืม อืมบ่อิ่มเลยบ่ลูกน้ำ อืมน้ำเบิดคุเลยบ่อิ่มบ่แม่ให้อีกลูกแม่ให้อีก เอามาให้อีกเนาะ ให้อีกเอามาให้อีกกัน ตัวใหญ่เนาะ นี่ ขณะนี้เวลา ตีสอง เจ็ดสองตั้งแต่หกทุ่ม เอาลูกเอากินอีกอ่ะ โอ้บักหลาพูดน่ะ น้ำเมื่อเขาข้อไหมคึกคักคึกคักอยู่ในข้อกัน ขากันยาวเนาะ ตัวยาว อายุ ท้องแม่มันใหญ่ โอ้สีมันได้การเลยสีไม่บักขามเลยโอ้ยลุกแล้วบัดลุกแล้วลุก บ่อิ่มอีกบ่ลูกโอ้ยอันนี้เนี่ย ลูกยืนได้ก็ง่ายก็จับเส้นนมเลย อืมเอาเอาลุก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  ลุก ลุก เอาโทรศัพท์เพื่อนแม่นะ ชาร์จเลย อึบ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  อยากลุกแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาเบิ่งเอาแล้วบัดอุ้ย มันจะขี้ดินบ่ในกลางโตเพิ่น ลูกง่ายๆ อื่นนี่ลูกแล่นได้นี่อื่น ออกก็ออกกลางคืนบักลานะ บักลาคือออกกลางคืนวะลูกหืกลางเว้นมันบ่หมุนออกมามาหมุนกลางคืน อืม จ้าพี่น้องเอางัวน้อยกินนมจ้ะ กินนมมัน น้ำเหลืองเนาะ ออกมาได้ประมาณสักเกือบชั่วโมงแล้วจ้ะพี่น้อง พ่อลูกงัวลูกยืนได้ ก็มาจับปากใส่กับนมหัดให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องนี่ ดูจุ๊บจุ๊บเลยจ้ะพี่น้องนี่ ให้อยู่แม่แม่ง่ายอยู่แม่บ่ตี นี่พี่น้องงัวตัวนี้มันมีนมเหมือน หกติงจ้ะพี่น้องนี่ ข้างนี้มีสามหัวพี่น้องนี่ สามหัวเด้อนี่ข้างนี้ <laughs> เออขึ้นน่ะขึ้นน่ะเสียงดูดโอ้ กินกินบักลากินจะได้แข็งแรง นม นมตัวนี้ เป็นมันเป็นอัน นมมันมีคล้ายๆกับว่า งัวน้อยต้องได้กินก่อนเด้อพี่น้อง มันสิมันสิเป็นอันภูมิต้านทาน โอ้น้ำนมเนี่ยเป็นปากอันเนี้ย
น้ำเหลืองเออ
หัวน้ำเหลืองน้ำเหลืองของนมโอ้ไหล เข้มข้นเลยนมนมดี
เหลือง
อืม
ดี
อืม
โอ้ความ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยาได้ลูกจะเตะดิหมา
มันมีหมา
มันมากัดกินมัน สายน่องงัวมัน ขาดออกเยอะหน่อยๆหมาก็จังไล่เลย มันลักกินแต่น่องงัว พี่น้องเอ้ยออกลูกกลางคืนลำบากลำบากคน คนบ่ได้นอนเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ เที่ยงคืนแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ตีสามกว่าแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิออกได้น้องยังบ่ทันออกอยู่พี่น้องเนี่ย น้องยังบ่ออกอยู่ ท้องเพิ่นใหญ่ว่ามันสิแม่นลูกแฝดบ่แม่น เป็นลูกงัวตัวใหญ่พี่น้อง อันนี้สมหลอดจ้ะพี่น้อง สมหลอด ยังจำชื่อพันธุ์บ่ได้อยู่อยู่ในใบ ชื่ออิหยัง บ่ค่อยคุ้นดอกพี่น้องแต่ว่างามอยู่แข้งขาใหญ่สูง ยาว โอ้ย <laughs> จะบอกนี่ไปไว้วันนี้ <laughs> คุณแม่ก็ออกไล่ๆกันอยู่นี่
นั่งเบิ่งมันดิ
อันอ้ายใหญ่ อันนี้เอื้อยร่องอันนั้นน้องเล็ก นี่พี่น้อง ออกมาอีกก็เป็นตัวเทิกพี่น้องเอ้ย สามเป็นสี่แล้ว อันแม่ขาวๆนี่ก็ล่อคิ้วนี่พี่น้องนี่บ่กี่มือนี่ อันนี้ก็ย่าเป็นบักเทิกอยู่พี่น้อง เพราะลักษณะเพิ่นนั่น เพิ่นมักส้นงัวหน่อยมักส้นงัวตัวอื่นเนี่ย นี่พี่น้อง เห็นเป็นลูกไปกินค้างนี่เลย ไปเจ็บเขาหน่อยบ่เดินมาแต่เดินมักไปหลัง แก้วแก้วให้ลูกกินดีๆแล้วแก้ว
ออกนี้ได้หาทาง
เอาพ่อก่อนเอาลาไป นี่ลูกจะไปไหนนี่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 ลูกนี่ นี่นี่นี่นมแม่ห้องนี่ดิลูก นี่นมนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาเขาให้กิน นี่สิดูดเลยครับนมใส่ โอ้ย บ่อยบ่ายบ่อยบ่าย บ่าย